ประโยชน์ของผลและเมล็ด ผลและเมล็ดที่เราจะนำเสนอคือเงาะนะครับ ลักษณะต้นเงาะและผล เงาะเป็นผลไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ลำต้นเจริญตั้งตรงและแตกกิ่งเป็นทรงพุ่มเปลือกแข็งสีเทาแกบ ปนน้ำตาล ใบเป็นลักษณะใบรวมประกอบด้วยใบย่อย 2-4 คู่ การเรียงของใบย่อยเรียงสลับกัน รูปร่างของใบเป็นรูปยาวรี ใบสีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกขนาดเล็กมีขนอ่อนปกคลุม ก้านดอกสั้นและตรง มีสีเขียวปนเหลืองออกดอกเป็นช่อโดยออกตามปลายกิ่ง ช่อดอกมีสีเขียวออกหรือสีกากีแกมเขียว ผลเงาะเป็นผลเดียวรวมกันเป็นช่อช่อหนึ่ง มีประมาณ 10-12 ผล ผลมีลักษณะคล้ายรูปไข่ ผลเงาะเมื่อสุกจะมีสีแดงเหลืองหรือสีส้มปนเหลือง และมีขนอ่อนนุ่ม ผลเนื้อในสีขาวหรือขาวอมเหลืองรสหวาน เมล็ดรูป แบนยาวเป็นรูปไข่หรือรูปรี นี่นะครับลักษณะของผลเงาะและต้นเงาะนะครับ ลักษณะเมล็ดของเงาะ เมล็ดของเงาะจะเป็นทรงรีรูปไข่ มีเปลือกสีน้ำตาลบางๆหุ้ม ซึ่งเงาะบางพันธุ์เนื้อกับเมล็ดจะติดกันทำให้แยกออกได้ยาก แต่บางพันธุ์ก็ไม่ติดกันซึ่งจะแยกออกได้ง่าย นี่นะครับเมล็ดของเงาะนะครับ เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ ประโยชน์เงาะ เงาะเป็นผลไม้สุดแสนอร่อย ประโยชน์เพียบผลไม้เมืองร้อนที่หลายคนชื่นชอบ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าผลไม้ชนิดนี้หาซื้อง่าย รสชาติดี และราคาไม่แพง แต่นอกจากนั้นยังให้สุขภาพที่ดีต่อร่างกาย เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคาเลยล่ะครับ เงาะมีประโยชน์หลายอย่าง มีโพแทสเซียมสูง มีวิตามิน B1 B2 B3 B6 B9 และ C และยังช่วยรักษาโรคบิดท้องร่วง ช่วยรักษาอาการอักเสบในช่องปาก ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ผลและเมล็ดกับเปลือกของเงาะทำอะไรได้บ้างนะครับ เนื้อสามารถผลิตเป็นน้ำเงาะ เงาะกวน เงาะกระป๋องนะครับ นี่นะครับ ส่วนเมล็ดนะครับ เมล็ดสามารถนำมาคั่วกินได้นะครับ แต่อย่ากินเยอะเกินนะครับ เสียสุขภาพ เปลือกเงาะส่วนใหญ่จะถูกทิ้งหรือนำทำเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยชั้นดีเลยล่ะครับ ปุ๋ยแบบปุ๋ยเลย ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำคือน้ำเงาะสุดแสนอร่อย นี่นะครับ เราจะมาทำการแกะเงาะกันนะครับ เงาะที่เราเอามาก็เป็นเงาะ พันธุ์อะไรนี่แหละครับ ผมก็ลืมแล้ว นี่แหละครับ นี่เนื้อใน นี่ ไม่รู้พูดอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลืมละ โอ้ยแกะไปแกะไป นั่นละครับ นี่นะครับ ตอนแกะเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สุดยอดครับ นี่ครับ วิธีการเอาเมล็ดออกนะครับ นี่ ผมไม่ทำนะครับ เพราะผมทำไม่เป็นให้เพื่อนทำดีกว่า ผมถ่ายคลิปดีกว่า นี่นะครับ เขาก็จะทำการเอามีดปาดไปข้างในนะครับ อย่าให้มันนี่นะครับ นี่นะครับ เราจะได้เปลือกเงาะนะครับ เปลือกเงาะ แล้วก็เมล็ดเงาะนะครับ กินได้อร่อยดีนะครับ ผมลองกินแล้ว ส่วนนี้นะครับ เนื้อเงาะที่เราจะไปทำน้ำเงาะกันนะครับ เห็นแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเทน้ำนะครับ นี่เปิดฝาแบบยังไงไม่รู้นะฮะ นี่เทน้ำลงไปแล้วนะครับ เทให้หมดเลย นี่ครับ แล้วก็เปิดเตาแก๊ส จุดไฟ ปั๊ม เยี่ยม ต่อไปก็เทน้ำตาลนะครับ ใครชอบหวานมากก็เติมมันให้หมด ใครชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องเติมหมดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้น้ำตาล ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน้ำตาลเมื่อกี้นี่แหละครับ มาเทลงไปนะครับ ตอนน้ำเดือดๆปุดๆๆๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็โคลนโคลนโคเลโคเลโคเลให้เข้ากัน ให้มันน้ำตาลละลายนะครับ จะได้เป็นน้ำเชื่อม จริงๆต้องใส่ใบเตยนะครับ แต่ผมไม่มี ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาเนื้อเงาะใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลย ใส่สิครับ ครับ ต่อไปก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ นี่ สวยงามครับ สวยงามมาก เมื่อกี้ <laughs> ทำไมมันจับมาตรงนี้ช่างมันนะครับ เหมือนเราต้มเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะมาตักใส่แก้วนะครับ ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับ ค่อยตักแบบนี้ได้ ซึ่งผมรอไปแล้วนะครับ ไม่มีตอนนั้นนะครับ ลืมถ่าย ช่างมันนะครับ นี่นะครับ เราก็ตักออกมา น่ากินผุดๆไปเลย สุดยอด อร่อยไหม ไม่รู้ แต่ที่รู้ทำไปก่อน <laughs> นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ ทำไมน้ำแข็งไม่เท่ากันครับ ผมลืมเท ผมหลงเทออกนะครับ ทำไมน้ำแข็งมันไม่เท่ากัน เพราะผมหลงเทออกนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ สวยงามมากเลย จัดทำโดยนายธนกร มยาทิพย์ เลขที่ 6 ม.5/4 และนางสาวพิยดา คำนวณ เลขที่ 16 ม.5/4 ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ เจอกันใหม่ครับ